ขอบคุณครับ ครับ 3 2 1ครับ
อันนี้ชมรมผู้สูงอายุตำบลโคกจานนะได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลโคกจาน
อันนี้ไว้ทำอะไรพ่อ
ยืดเส้น แบบเราออกกำลังกายไปในตัว
ใส่
นอน
เท้าเลยฮะอ๋อ
ใส่ตรงส้นเท้านะคะ
มันจะมีภาพบอก
อ๋อมี
สำหรับผู้สูงอายุ ออกกำลังกายโดยอัตโนมัติ
อันนี้ใครเป็นคนคิด เราคิดกันเอง
ทางเทศบาลผู้จัดอบรมผู้สูงอายุเขาก็มีวิทยากร เทศบาลก็สนับสนุนต่อให้มีรายได้ กับชมรมผู้สูงอายุตำบลโคกจาน
ผ้าขาวม้าเราเอาตรงนี้มาแทนซึ่ง ปฏิบัติแล้วทำแล้วได้ ตามขั้นตอนสี่ขั้นตอนเลยค่ะขอเรียนเชิญท่านเอาไปทำ
มัน ครับผม อยู่บ้านเราหรือว่าซื้อมา ไม่ใช่เขาเอาเบ้าไปอยู่ที่ อะไรนะ วันนี้ต้องการ แล้วใครให้หอมอ่ะแม่ โอ้
ซ้อนสามผิดกฎหมายค่ะ
คือเลย
ซ้อนสามผิด จ้า
นะคะยินดีต้อนรับท่านประธานในพิธีนะคะและแขกผู้เกียรติทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานค่ะ
ดีครับดีครับ ดีครับ
ห่างจากงานเงียบ6 วันเดียว อาทิตย์หน้า เทศกาลไก่ย่าง
หอมเจี๊ยบหอมค่ะมันหอม
นี่ของดี ผมไปที่ไหนผมต้องซื้อ คุณบอกว่า
ท่านรองทานอะไรครับ
ท่านพ่อครับท่านข้าวจี่ครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ดูเหมือนหิวหิวหรือเปล่าครับ
อร่อย
อร่อยครับอร่อย
พอใส่กระดาษที่นั่น
แขกท่านผู้มีเกียรตินะครับขึ้นบนเวที นะครับ ที่ว่างยัง
อันว่าแสงนั้นนาแม่นแสงบารมี แม่ หน้านั่งเพ่งพระแม่แก้ส่องเรือเรืองรองคลองพื้นนภา เปล่งบุญญาดังพระเมตตา จากแดนสูง ทรงสวัยส่องกลาง โอ้ นอทานเอ๋ยโอ้นอพันปีหลวงของไทยเอ๋ย โอ้นอสาธุการยอนอ พาสถิตในดวงใจภาษาไทยนทั่วแคว้น โสกาแสสำนึกแล้วคุณงามไว้ ในใจข้า ชั่วนิรันดร์
มีของดีอยู่หลายอย่าง เหลียวไปทางกำฝ่ายพุ่น โง่มาทางกำฝ่ายพี บ่มีแท้แต่มนหมอง
ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านพระสินทาสิรินายอำเภออุทุมพรพิสัยได้กล่าวต้อน
ขอต้อนรับท่านสุกิจเหลืองสุกุลไทย รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ งานเทศกาลดอกจานบานครั้งที่ 19 ในวันนี้อำเภออุทุมพรพิสัยและตลาดนัด ท้องถิ่นสีเขียวนะครับ โอกาสนี้ขอต้อนรับและก็ขอพวกท่านเป็นอย่างสูงครับ
ที่ 19กับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสุกิจเหลืองสกุลไทยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นอย่างในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมของทุกปี ต้นตาลจะเริ่มออกดอกสวยงาม แล้วก็เป็นตำบล ที่มีการทอผ้าไหมทุกหมู่บ้าน ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมตำบลโคกจานหลายกลุ่มได้ผ่านการ คัดสรรสุดยอดสินค้าโอท็อปและได้รับมาตรฐานติดตานกยุงทอง ตลอดทั้งได้รับรางวัลต่างๆ จากการประกวดผ้าไหม ภาคเอกชน ทุกภาคส่วนในตำบลโคกจานจึงได้จัดงานเทศกาลดอกจานบานครั้งที่ 19 และโครงการตลาดนัดสีเขียวขึ้น เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มองค์กรตลอดถึง
เทศมนตรีตำบลโคกจานในฐานะประธานคณะกรรมการจัดงาน นะครับ ทุกท่านคงรับรู้รับทราบนะครับว่า ตำบลโคกจานของเราเนี่ย เป็นตำบลที่ มี ศักยภาพ มีภูมิประเทศที่ตั้งนะครับที่เหมาะสมร่วมในกิจกรรมดีๆนะครับทั้ง 10 หมู่บ้านและก็ 3 โรงเรียนในตำบลโคกจานของเราแห่งนี้
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณท่านประธานนะคะลำดับ